เทวทูตสวรรค์เซราฟิมปรากฏตัวบนท้องฟ้าในเมกซิโก คลิปที่ทุกคนเห็นนี้ถูกบันทึกได้ที่เมืองเอกาเตเปกในเม็กซิโก หลังจากที่มีคนจำนวนหนึ่งนั้นได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า และหลายคนที่เห็นวิดีโอนี้นั้นต่างบอกว่านี่คือเทวทูตสวรรค์เซราฟิม เซราฟิมคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างขึ้นเพื่อรับใช้พระองค์ เซราฟิมหรือว่าเซราฟแปลว่าเปลวไฟที่ลุกไหม้ พวกเซราฟิมนั้นมี 6 ปีก โดยที่ปีกแต่ละชุดนั้นก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน คู่หนึ่งนั้นคลุมร่างกาย อีกคู่หนึ่งคลุมเท้า และอีกคู่หนึ่งใช้บิน เซราฟิมนั้นจะบินอยู่เหนือบัลลังก์ของพระเจ้า เพื่อปกป้องแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญ ว่ากันว่าพระเจ้าสร้างเซราฟิมขึ้นมาเพื่อให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ปราศจากบาป แต่ว่าเซราฟิมนั้นก็ใช้ปีกของตัวเองเพื่อปกป้องแสงที่สว่างเจิดจ้าของพระเจ้าที่บริสุทธิ์เหนือธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าของเมืองเม็กซิโกนั้นไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร เพราะมันอาจจะเป็นโดรน UFO หรือว่าอาจจะเป็นแค่บอลลูนในเทศกาลบอลลูนที่ถูกจัดขึ้นในเมืองปัตกัวโรของเม็กซิโกเท่านั้น ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับ